สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมในช่อง SoDaMoZeD Channel นะครับ วันนี้ พอดีว่าผมเปิดไป เจอในคอมเมนต์นะครับผมจะมาลองเปิด 700 ดาวเนี่ยนะครับ ผมไป สอยมา 99 บาท <laughs> เอามาลองนะครับผมจะมาลองเปิดแพ็คชมพูนะครับ เพื่อนๆคนไหนเปิดได้แล้ว ได้ตัวไหนแล้วก็ช่วยแชร์ส่งลิงก์มาให้ดูกันบ้างนะครับแชร์ประสบการณ์กันบ้าง เดี๋ยวเราจะมา เปิดกันเลยนะครับ 7 ครั้งนี้ขอให้ได้สัก1ตัวก็โอเคนะ มีสูตรไหมเนี่ยเพื่อนมีสูตรไหม ลองมั่วๆไปก่อน ผมลองเลือก ตามสเต็ปดูก่อน ดูตัวก่อน อยากได้เจอหลาดตัวเดียวเลยนะครับเนี่ย นี่อะไร มานี่โอ้โห โอเคครับ เปิด กันเลย เคล็ดซะหน่อย แฮ่ <laughs> เอาอีกแล้ว เอาจริงแล้วครับ 1 2 ชมพูเห็นแน่นอน อัพโห จังหวะช้าๆแบบนี้คิดว่า iconic มาแล้ว อ้าฮะ น่าประทับใจมาก พุ่งเก็บบอลทอง เราข้ามไปเลยนะครับ ชื่ออะไรเนี่ยอยู่นาโปลี ผมเองก็บอลช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ติดตามนะครับพอดีอยากเล่นเกมนี้ก็เลย เอามารีวิวนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปครั้งที่2กันเลย เดี๋ยวอยากเห็นตอเลสโหดๆ กดสัก2ที แล้วก็ ไป 1 2 ไป 1 2 ชมพู เอื้อ อ้าวโห หิ้วแบบหิ้วปีกเป็นไก่ไปเลย <laughs> โอ้โห อาตาลันตา หิ้วอุ้มไก่ทองมาเลย เอาสูตรไหนดีครับเนี่ย หรือว่าเวลามันไม่ได้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:51 นะครับ ที่ผมอัดคลิปอยู่ ครั้งที่3นะครับ เราไม่ดูตัวดีกว่า เปิดเลย มาไหม จังหวะ โอ้โห เป็นบอลดำสักตัวก็ได้นะ ไก่ทอง โอ้โห ความยากของการเปิดการ์ดชมพูนี้นะครับผม iconic moment ลิเวอร์พูล ครั้งแรกของผมนะครับที่ ลองมาเปิด การ์ดชมพูดูโดย เสียตังค์ซื้อเนี่ย ค่าก็ไม่ค่อยได้ แรงอะไรมากมายเลย ทำไมเป็นชมพู แบบ99ทั้งหมดเลยได้ไหมเนี่ย ชมพู ชมพู iconic ชูมือกำปั้นมาเลย ไป เกาหัวยิกเลย โอ้โห ไก่เงิน โอ้โห ช้ำเลยครับผม อีก3ที เล็งมาเน่ไปเลย 2ที 1 2 3 1 2 3 1 2 ชมพู เอ้า อ๋อ กดไม่ติด อ๋อ อุ๊บ ฮ่า มันยากเย็นอย่างนี้ โอ้โห ไก่ทอง ไก่ทองครับผม ไก่ทองมาอีกแล้ว เปิดไปเลย 2 ทีสุดท้าย ไม่รีรอ ไม่มีสูตร โอ้ โอ้โห อุ้มไก่เงิน สุดท้ายครับเพื่อนๆ จะมีไสยศาสตร์ให้เราไหม นี่อ้าปากมาก็ไม่ค่อยจะออก อึบ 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 สุดท้าย มันต้องเข้าแล้ว ไปสิครับ โอ้ โอ้โห นิ่งไปพัก อุ้มไก่เงินมาอีกแล้ว ไอ้ตี โอ้ iconic moment แต่เป็นบอลเงิน ช้ำเลยครับผม 7 ที คิดว่าจะมีฟุกๆมาบ้าง สำหรับวันนี้ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์มีอะไรคอมเมนต์มา ได้ ในคอมเมนต์เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผม ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ